วันนี้พาไปดูว่าเที่ยวอินเดีย สี่ วัน สาม คืน จะหมดเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่
อืม
และต้องทำอะไรบ้างไปดูกันจ้าเริ่มจากการทำวีซ่า
เริ่ม ณตอนนี้ก็คือเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า
เดินทางไปกับครอบครัว เก้า คนทำวีซ่ากันเองนี้วีซ่า
ตอน
สามสิบ วันที่อินเดียยังฟรีอยู่ได้มาแบบชิลๆสองคือเราซื้อทัวร์ไปกับไกด์จากว่ามีผู้ใหญ่ไปด้วยเลยเลือกที่จะไปกับทัวร์ส่วนตัวราคา
เลย สอง เนื่องจาก ราคา
เก้า คน คนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาททัวร์นี้รวมทั้งค่าโรงแรม
ทัวร์
คนขับไกด์แล้วก็อาหารไว้หมดแล้วจ้าประทับใจมากนะพ่อแม่เราเพิ่งไปผ่าตัดเข่ามาตอนที่เราซื้อทัวร์ก็ย้ำนักย้ำหนาเลยว่าเขาจะดูแลแม่เราอย่างดี
รถ เรา แล้ว ที่เขา
แล้วเขาก็ดูแลอย่างดีจริงๆ
ดี
เขาถึงขั้นเรียกคนมาดูแลแม่เราเป็นการพิเศษที่ว่าคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเป็นห่วงแม่เราจะได้
เพื่อ
enjoy กับทริปเราจองไปกับคนนี้เลย
เรา คุณวิกกี้ไม่ได้มาเป็นไกด์ให้เราคุณวิกกี้คิวแน่นมากฉันก็ไปกับทีมงานของเขานั่นแหละ
เพราะ แต่ เออลืมบอกทีมงานของเขาเนี่ยพูดภาษาไทยได้ด้วยสามก็คือค่าเครื่องบินจากกรุงเทพมานิวเดลีคนละประมาณ
สาม คน
เจ็ดพัน บาทก็คือค่าจิปาถะอื่นๆ
อีกก็
เช่นขนมของฝากน้ำดื่มอะไรที่เราอยากลองเองอะไรเงี้ย
ของ ค่าทิปคนขับรถ ค่าไกด์ ค่าจ้างถ่ายรูป
เสียกันไปอีกคนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมแล้วทริปนี้จ่ายไปคนละ
รวม
สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
นี่ให้ดูรถที่เราใช้เดินทาง
บอกเลยว่าใหญ่สะใจมากใส่ของได้แบบจุกๆ
ใส่ คือทริปนี้เราประทับใจมากทุกคน
ถ้าใครกำลังหาทัวร์อยู่ ก็อย่าลืมทักไปหาคุณวิกกี้ได้นะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย